ชาวราศีพฤษภครับชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงดาวอังคารย้าย หก ธันวาถึง สิบห้า มกราเรื่องใดบ้างนะครับเพื่อนๆครับสำคัญนะฮะเพราะว่า ดาวอังคารเนี่ย มันเป็นดาวแห่งความรวดเร็วว่องไวนะครับจู่โจมรวดเร็วนะฮะฉะนั้นบางทีมันมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะครับเรื่องอะไรที่มันจะมีความปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือ มาแบบรวดเร็วฉับไวบ้างนะฮะปุบปับฉับพลันที่บางทีเราก็ไม่ค่อยชอบเนาะมาครับเรื่องแรกครับ เรื่องของเงินทองนะฮะมันจะมีเรียกว่ารายจ่ายด่วนที่คาดไม่ถึงนะครับบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของการซ่อมการสร้างหรือการเยียวยาอ่าก็เรียกว่าบางทีป่วยไม่สบาย บางคนจะต้องเคลียร์หนี้บางส่วนด่วน บางครั้งอาจจะต้องเจอประเภทแบบ รายจ่ายที่ อยู่ๆของบางอย่างมันเสียมันหายของมันหมดอายุหมดอายุขัยพอดีนะครับอ่าโอเคก็ต้องซ่อมหรือซื้อใหม่แต่ข้อดีคือมีเงินเข้า ใช้จ่ายในทุกจุดทุกส่วน ทุกเรื่องนี่แต่ว่า ตัวบอกนะบางทีถ้าเราแบบจะเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ฟู่ฟ้านะฮะอันนี้ต้องแบบ ต้องเอาไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าช่วงนี้อะไรที่มันจำเป็นนะครับเราก็ต้องมาแก้ก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับยังดูยังหมุนยังชอบยังใช้แล้วก็ยัง จะซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเพื่อตัวเองหรือยังกินอยู่คือได้ตามปกตินะครับเพียงแต่ว่า เราก็ต้องเอามาแก้ปัญหาบางเรื่องหรือเอามาใช้ในส่วนที่มันจำเป็นนะครับซึ่งมันมีให้ใช้ มีให้หมุนมีให้ช็อปมีให้ จัดการนะครับในทุกเรื่องอยู่แล้วนะฮะก็ให้สบายใจจุดนี้ได้นะครับ ข้อดีอย่างนะครับในช่วงจากนี้ไป คือมุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ หมุนเงินหมุนนะฮะ มันหมุนได้ฉะนั้นก็ให้สบายใจในเรื่องของ รายรับรายจ่ายยังยันกันอยู่นะก็ยังดีนะ แถมยังมีเงินให้แบบให้ช็อปให้ใช้ได้กินได้เที่ยวนะครับได้ตามปกติเพียงแต่ว่ามันจะ ใช้ในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยยากหน่อยนะครับนี่คือสิ่งที่ บอกกล่าวล่วงหน้าโอเคเราจะได้อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อเราก็ได้ save save ไปก่อนได้นะครับหรืออะไรที่เราจำเป็นก็สามารถใช้ได้เพราะว่าเดี๋ยวก็มีเงินเข้ามา หรือสามารถแก้ปัญหาด้วยเงินบางเรื่องได้นะครับ แต่ว่ามันจะมี ของบางอย่างที่ไม่คิดว่าจะซื้อนะฮะต้องจะมีเหตุที่ซื้อเฉยเลยนะแต่เป็นของจำเป็นด้วยไม่เป็นไรครับต่อมาเรื่องการงานครับเพื่อนๆครับอย่างที่บอกว่า มันจะมีอะไรที่มันเร่งด่วนใช่ไหมครับจะมีความเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะฮะเช่น บางทีมีย้ายทีมมีโปรเจกต์ใหม่มีนโยบายใหม่นะครับหรือมีเงินถูกโยนงานบางอย่างเข้ามาให้เราต้องทำแบบเร่งด่วน งานที่ต้องแข่งกับเวลา งานที่คนอื่นก็ทำไม่ได้ ก็นึกถึงเรา งานที่ยากๆงานที่ค่อนข้างจะตึงๆหน่อย ก็นึกถึงเรานะฮะฉะนั้นเพื่อนก็จะเจออารมณ์ของ งานนะครับที่ต้องเร่งแล้วก็ ต้องรีบแต่ผลงานถือว่าน่าพอใจนะเออมันดีตรงที่ผลงานน่าพอใจนะฮะ แต่ว่ามันเหนื่อยตรงที่มันมีอะไรที่มันด่วนฉับพลันหรือเร่งรีบเนี่ยแหละนะฮะหรือแข่งกับเวลาเนี่ยมันก็เหนื่อยๆหน่อยฉะนั้นเพื่อนเตรียมความพร้อมล่วงหน้าหรือจัดการงานบางอย่างล่วงหน้าถ้าเราพอมีเวลาเราเคลียร์ปัญหาจุกจิกรอบด้าน เอาไว้เบื้องต้นได้นะฮะเผื่อมีอะไรที่มันเร่งด่วนเราก็จะได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นแล้วนึกออกไหมครับนี่คือ เหนื่อยช่วงแรกๆหน่อยแต่ว่า พอเจออะไรด่วนฉับพลันมันก็ไม่ต้องเร่งหรือด่วนเครียดตามดาวตามดวงที่มันจะเกิดจากเรา พอเรารู้ดวงเรา ป้องกันยันเอาไว้แต่แรกแล้วเคลียร์ปัญหาที่มันกำลังสั่งหรืองานที่ มันเคลียร์จบได้ก่อนหรือจบได้ไวก็เอาให้สดเอาให้จบเอาให้ให้เสร็จนะโอเคนะฮะ ต่อมาครับเรื่องความรักนะครับ ช่วงนี้มันจะเป็นประเภทแบบเจอบ้างไม่เจอบ้างนะดาวความรักของเราคือดาวอังคารนะฮะ โคจรตำแหน่งมรณะในเรือนของดาวพฤหัสช่วงนี้แฟนจะยุ่งยุ่งในภารกิจนะ ก็จะยุ่งเรื่องงานยุ่งเรื่องการหาตังค์ยุ่งเรื่องการ แก้ปัญหานู่นนี่นั่นนะครับช่วงนี้แฟนก็จะมีภาระ เขารับผิดชอบหรือสิ่งที่เขาก็ต้องต้องดูแลนะครับหรือสิ่งที่เขาต้องลุย หลายเรื่องนะครับแต่ไม่ใช่โอ้โหไม่เจอกันเลยครับเจอครับเจอตามปกติเพียงแต่ว่า บางทีบางวันเราก็ อยากจะ ไปเนี่ยมาไหนด้วยกันบ้างนะฮะแต่ว่าเออเขาก็ติดนู่นติดนี่นะฮะแต่ว่าบางทีมันก็ถ้าน้อยใจมันก็จะเครียดเลยนะ แต่ถ้าโอเคเข้าใจ ในสถานการณ์ ก็โอเคมันก็จะแฮปปี้มากขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่บอกไว้ล่วงหน้านะว่า ถ้ามีเหตุเรื่องคิดมากมันก็จะไปใหญ่นะฮะโอเคครับประการต่อมาครับ อันนี้แต่เรื่องความ เรียกความรักนะฮะยังพอพึ่งพาอาศัยบางเรื่องได้เพียงแต่ว่าเวลา มันอาจจะมีให้กันน้อยลงนะครับ เจอบ้างมาเจอบ้างนะฮะ บางทีวันหยุดเราก็อยากไปไหนมาไหนด้วยกัน แต่มีเหตุปัจจัยให้ไม่ได้ไปนะครับนี่มันจะมีเหตุแบบนี้ก็อย่าน้อยใจเนาะ ถ้าเข้าใจในมุมแบบนี้ได้มันก็จะมีความสุขนะฮะโอเคครับต่อมาเรื่องครอบครัวครับ มันมีดวงเด่นเรื่องครอบครัวนะฮะบางทีมี เรื่องต่างๆที่คนในครอบครัวพอช่วยเหลือเราได้นะฮะ เรื่องบางเรื่องโอเคครับมีเรื่องวุ่นวายวุ่นวือตามปกติของครอบครัวนะฮะแต่ละคนแต่ละ ท่านมีปัญหาเรื่องงานบ้างไม่ใช่ตัวเรานะบางทีเป็น คนในครอบครัวเราแฟนเราบุปการีเราหรือว่า พี่ป้าน้าอาลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงต่างๆนะฮะสัตว์เลี้ยงด้วย เขาเป็นสมาชิกในครอบครัวทีนี้เขาก็จะมีเรื่องของป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยๆในบ้าน หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องงานเอกสารต่างๆที่ต้องเคลียร์ต้องจัดการเราสามารถช่วยบางเรื่องได้นะ หรือช่วยใครบางคนได้นะฉะนั้นถ้าเราดูว่าช่วยบางเรื่องที่เราช่วยได้ก็ช่วยไปนะฮะ ช่วยดาวคนในบ้านแต่ว่าถ้าเราเดือดร้อนก็จะมีคนมาช่วยเราได้มันเป็นดวงเกื้อกูลกัน ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวใครสักคนเดือดร้อนเดี๋ยว จะพอมีทางออกนะครับมีใครสักคนมาช่วยทันเวลาด้วยนะฮะมีโอกาสได้ไปไหนไกลๆหรือไปไหนมาด้วยกัน หรือมีกิจกรรมอะไรพิเศษร่วมกัน หรือไม่ได้ ทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือคนที่รักนะฮะเออยังพอ มีเวลา หรือพอจะได้ไปในที่ที่แบบไม่เคยไปมานานอะไรอย่างงี้นะโอเคครับต่อมาสุขภาพร่างกายครับ หนึ่งระวังความเครียดแฝงนะฮะบางทีมีความเครียดแฝง ระบบย่อยอาหารระบบทางเดินหายใจนะครับมีปัญหา แล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆนะครับ ลื่นสะดุดหกล้มเจอของแข็งของมีคมของร้อนนะครับแมลงสัตว์กัดต่อยขูดเขียดงับอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่ว่ามันก็ แบบถ้าอายุเยอะเนี่ยอันตราย ลื่นสะดุดหกล้มเนี่ยอันตรายมาก ฉะนั้นไม่เว้นครับช่วงนี้ก็ดูแลร่างกายทำอะไรช้าๆนะครับ ทำอะไร safe ๆร่างกายเนาะ โอเคนะครับแล้วก็ ประการต่อมาครับการเดินทางนะฮะช่วงนี้จะมีการเดินทาง เป็นระยะบ่อยขึ้นมีการทำเอกสาร หรือต้องทำเรื่องสัญญา หรือมันจะมีเรื่องยุ่งๆนะครับแบบด่วนฉับพลันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเดินทางเรื่องของเอกสารเรื่องของการทำสัญญาทำภาษีทำประกันนะฮะหรือว่า ตามแก้ปัญหาบางเรื่องที่มันคาราคาซัง ระวังการ เรียกว่าลืม จ่ายเงินไม่ครบก็ต้องไปจ่ายที่ที่ใหม่อะไรเงี้ยเออมีนะหรือว่า ต้องถูกปรับถูกอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับพวกรายจ่ายต่างๆที่ มันอาจจะโดนย้อนหลังได้ก็ลองดูนิดนึงนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวก็เคลียร์ได้นะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องจุกจิกเราก็ต้องรอบคอบหรือรัดกุมเป็นพิเศษ เรื่องของเอกสารต่างๆในช่วงนี้นะครับ มีการเดินทางไกลนะหรือเดินทางไปในที่ที่เราอยากไปไปคนที่รักนะฮะอันนี้เดินทางค่าใช้จ่ายจะ พอสมควรแต่ มีความสุขกลับมานะครับ ข้อดีคือใครที่มีคู่ค้าคู่สัญญา มีโอกาสได้ทำกิจกรรมอะไรด้วยกันหรือมีการขยาย ฐานของลูกค้านะครับหรือบางทีมีการปรับจูนการตลาดนะฮะช่วงนี้ก็ ยังพอคุยกัน ปฏิสัมพันธ์ต่างๆนานาได้นะครับแล้วก็ ต่อมาครับมันมีข้อดีอย่างนะฮะของคนราศีพฤษภคือ เราจะตัด หรือเรียกว่า จะจำกัดบางอย่างได้ครับเช่นรายจ่ายบางอย่างเออเราจะควบคุมได้ มี งานบางอย่าง ที่มัน ใช้เวลาเยอะแต่มันเสียเวลาแล้วก็ไม่ได้อะไรก็โอเคก็มีเหตุให้ตัด หรือเวลาของการใช้โซเชียลนะฮะอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างบางทีมันก็มีโอกาสที่จะตัดบางอย่างได้คือมันเป็นช่วงที่ เรากำลังควบคุมสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตเราเป็นเรื่องๆไปได้ด้วยนะฮะ หรือใครบางคนที่ สมรรถภาพไม่ค่อยโอเคนะฮะแล้วเราก็อยู่มันอยู่หรือรู้จักกันมาก็อาจจะมีเหตุให้ตัด บางสิ่งออกไปได้นะครับมันก็เป็นช่วงที่เวลาที่ดีนะในช่วงจากนี้ไปนะครับโอเคครับขอให้โชคดีมีความสุขนะครับ หกธันวาคมถึงสิบห้ามกราคมครับเป็นกำลังใจนะครับความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับสวัสดีครับ